รีบขนของขึ้นที่สูง ฝนจะถล่มกรุงเทพนานเจ็ดวัน หรือปีนี้จะเป็นปีแห่งอาเพศ ปีหน้าเป็นปีแห่งการทำลายล้างของจริง มันคือส่วนหนึ่งของแผนลดประชากรโลกลงสามส่วน ให้เหลือเพียงหนึ่งส่วน บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ จะโพสต์เรื่องนี้ก็ทำใจสั่นๆอยู่นะ จริงอยู่ว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆนาที แต่เรื่องนี้ไม่พูดก็ไม่ได้ เพราะเป็นได้ทางวิทยาศาสตร์ และเรื่องของจิตภายในที่ได้คำตอบตรงกันหมด ว่าฝนจะตกหนักที่กรุงเทพมหานครกับเขตปริมณฑลนานถึงเจ็ดวัน ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองหรอกครับ ลมฟ้าอากาศอะไรมันจะวิปริตขนาดนี้ได้ฝนตกที่กรุงเทพแค่สามวันติดก็อ่วมอรไทยกันหมดแล้ว นี่ลากยาวไปถึงเจ็ดวันเลยหรือ ผมคิดในใจ แต่พอมาเห็นมวลลมฝนที่ก่อตัวขึ้นทางมหาสมุทรอินเดีย แล้วเห็นอินเดีย น้ำเริ่มท่วมหนักหลายที่ ไม่มีพายุ แต่มีฝนตกหนักจนน้ำท่วมใหญ่ มองเฉียงลงมาด้านใต้ก็เห็นประเทศเขมร จมน้ำกันหมดเห็นผู้คนกรีดร้องขอความช่วยเหลือกันวุ่นวาย เหมือนกึ่งฝันกึ่งตื่น ต้องลุกขึ้นมากลางดึก คอยมาตรวจสอบดูสภาพพยากรณ์อากาศ ว่ามันจะวิปริตอาเพศจริงไหม นี่มันก็ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วนะ เปิดหน้าจอดูปุ๊บก็อุทานว่า ลมฝนบ้านี่คืออะไรกันแน่ ถ้าลอยมาจากมหาสมุทรอินเดีย เข้าโจมตีแต่ในกรุงเทพกับเขตปริมณฑลอย่างเดียว มันเป็นบ้าอะไรกัน ปกติมันควรจะลอยลงต่ำ แต่ต้องเคลื่อนตัวไปทางภาคใต้ มันถึงจะถูก แต่นี่กลับลอยขึ้นสูง และพุ่งเข้าหากรุงเทพอย่างเดียวเลย จิตภายในบอกตัวเองว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริง แล้วแกจะต้องไปตั้งสมมุติฐานว่า ในประเทศไทย มีใครอุตริไปทดสอบเครื่องผลิตดวงอาทิตย์เทียมไหม อีกนั่นล่ะเขาก็จะด่าเราทั้งบ้านทั้งเมือง เอาเป็นว่าจิตภายในของตนเองบอกมาขนาดนี้ รวมไปถึงนั่งเฝ้าหน้าจอ ตรวจสภาพอากาศที่มองเห็นความผิดปกติอย่างมาก มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ที่มวลฝนจำนวนมากจะพุ่งเป้ามาที่เมืองหลวงของประเทศไทยกับเขตปริมณฑลทั้งหมดที่ค่อนข้างชัดเจนมาก จึงขอเตือนเพื่อนๆทุกคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพทุกเขตและปริมณฑลทุกเขตให้รีบเตรียมตัวเก็บของขึ้นที่สูงกันเอาไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพราะจะมีเวลาแค่ สามสิบ ชั่วโมงเท่านั้น ไม่ต้องถามว่าเขตของตนเองจะท่วมไหมเอาเป็นว่ารอบนี้ฝนตกหนักและกินพื้นที่ขยายไปมากเกือบทุกเขตผมอยากคาดการผิดจริงๆแต่นี่มันค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนมากก็ต้องออกมาเตือนให้ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆมวลน้ำมหาศาลจากเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยยังมีมาเติมเรื่อยๆการระบายน้ำไม่หมดง่ายๆของเขื่อนเจ้าพระยาและยังมาหวั่นไหวจากร่องอากาศวิปริตผิดเพี้ยนนี้อีกที่หอบมวลฝนเข้ากรุงเต็มๆพร้อมกับมวลน้ำเหนือนึกแล้วก็ให้หนาวเหน็บขึ้นมาในหัวใจหรือว่าปีนี้คือปีของอาเพศปีหน้าคือปีแห่งการทำลายล้างจริงขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีและปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ฝนใกล้จะหมดแล้วมันใช่เหรอที่นี่คือ Facebook แรกที่จะเขียนเตือนเพื่อนๆว่าไม่มีทางที่ฝนจะหยุดตกลงง่ายๆโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครกับเขตปริมณฑลอุณหภูมิของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาแค่ ยี่สิบห้า องศาเท่านั้นจึงไม่มีทางที่จะทำให้ฝนหมดไปจากประเทศไทยง่ายๆถ้ามวลอากาศเย็นที่จะแผ่ปกคลุมมาได้สมบูรณ์นั้นบนหัวของแผนที่ประเทศบังคลาเทศกับเมียนมาตอนบนฝนคงไม่เข้าถล่มแบบเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ในตอนนี้หรอกครับวันนี้จะเขียนนิยายวิทยาศาสตร์และความเชื่อลึกลับให้ฟังนะครับ สงครามรูปแบบใหม่รวมไปถึงสภาวะอากาศที่วิปริตได้เกิดขึ้นและมีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าเอาไว้หมดแล้วของสองมหาอำนาจใหญ่ที่เห็นตรงกันนั่นก็คือแผนลดประชากรโลกลงสามส่วนให้เหลือเพียงหนึ่งส่วน มหาอำนาจแรกก็คือกลุ่มซาตานประโยชน์ที่ได้ก็คือที่ดินทองคำแร่ธาตุอำนาจและแหล่งอาหารใหม่ลดประชากรขยะที่เป็นภาระทิ้งให้หมด มหาอำนาจที่สองก็คือรหัสหกหกหกจากสภากาแล็กซี่เห็นด้วยให้เหลือประชากรเอาไว้แค่หนึ่งส่วนเพราะประชากรโลกมีจำนวนมากแต่ไม่มีความฉลาดไม่มีคุณธรรมเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้ระบบสุริยะของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีความเสี่ยงที่จะทำให้กาแล็กซี่นี้มอดดับลงสภากาแล็กซี่ได้พยายามส่งคนลงมาเตือนโลกหลายรอบแล้วแต่ส่วนใหญ่เมื่อลงมาสู่โลกกลับทำภารกิจล้มเหลวหลายครั้งหลังจากผ่านประตูมิติที่สามของโลกลงมาไมโครชิปความจำก็รวนกันไปหมด สุดท้ายนักรบพวกนี้หลายคนก็เลยหลงติดอยู่กับความเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณภายในของตนเอง แต่หาหนทางหลุดพ้นไม่ได้กันสักที เมื่อถึงเวลานานมากจนเกินไป ไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องร่วมมือกับซาตาน ยกดาวโลกดวงนี้ให้ปกครอง อย่างน้อยก็ดีกว่าการมีประชากรโลกจำนวนมาก ที่มีสติโง่เขลาและไร้คุณธรรม เพิ่มขึ้นมากในทุกวันที่ไม่อาจจะปกป้องโลกใบนี้ได้ แต่ปัญหาของกลุ่มซาตานกลับเกิดมีสองอำนาจขั้วใหญ่ กลุ่มใดแสวงหาแร่ทองคำได้มากกว่ากัน กลุ่มนั้นก็จะได้อำนาจสูงสุดไป กลุ่มที่แพ้ก็ต้องยอมซีโรราบให้ สำหรับมนุษย์โลกที่ฉลาดและมีความตื่นรู้และมีคุณธรรมสูงจะรอดทั้งหมด นั่นคือเงื่อนไขจากสภากาแล็กซี่ หลังจากรหัสหกหกหกทำภารกิจเสร็จสิ้นลงในการออกสำรวจหาแหล่งแร่ทองคำเพื่อเก็บเอาไว้ให้มนุษย์ที่เหลือรอดไว้ผลิตเป็นพลังงานและใช้เป็นทุนในการสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างมนุษย์โลกที่เป็นรูปธรรมขั้นสูงขึ้นมาใหม่เพื่อจะได้เข้ามาปกครองโลกธาตุแทนซาตานตามข้อตกลงกันเอาไว้หมายความว่าตราบใดที่มนุษย์อารยธรรมใหม่ยังเกิดขึ้นไม่ได้ซาตานก็มีสิทธิ์ที่จะกอบโกยเอาแร่ทองคำออกไปจากโลกใบนี้มากเท่าไหร่ก็ได้วันนี้มนุษย์หลายคนจะเห็นพายุเฮอริเคนขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่ใกล้สหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกและเชื่อว่ามันจะเข้าโจมตีสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกแต่แค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงพายุทั้งหมดจะเคลื่อนตัวออกจากสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกและจะมีแค่ปลายหางเล็กๆที่เกิดเป็นมวลฝนตกในบางรัฐเท่านั้นและมันจะเคลื่อนหายออกไปจากจอเรดาร์ในทันทีนั่นแสดงให้เห็นว่ามีฐานทัพขนาดใหญ่ของซาตานอยู่ที่นั่นในขณะที่ฐานทัพฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางทะเลจีนใต้การค้นหาทองคำน่าจะหยุดลงชั่วคราวส่วนที่อินเดียกำลังเริ่มค้นหาทองคำเป็นรอบที่สอง อิสราเอลเตรียมพร้อมถล่มอิหร่านเป็นไปตามแผนลดประชากรโลกของสภากาแล็กซี่กับซาตานรัสเซียจีนเกาหลีเหนือและกลุ่มประเทศอาหรับจะเข้าร่วมสงครามเต็มรูปแบบเพื่อรบกับอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศพันธมิตรในขณะที่สภาสาธารณสุขของซาตานก็จะเริ่มปล่อยเชื้อโรคตัวใหม่ออกมาไปพร้อมๆกับการทำให้เกิดแผ่นดินไหวสึนามิไฟป่าน้ำท่วมโลกและความแห้งแล้งสลับกันไปมาเพื่อให้มนุษย์เจ็บป่วยและขาดแคลนอาหารอย่างหนัก ส่วนประเทศไทยแค่รอให้สภากาแล็กซี่ส่งแม่ทัพใหญ่ของสภากาแล็กซี่ลงมาทำหน้าที่จัดการปัญหาทั้งหมดและเร่งฟื้นฟูประเทศขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับพระศาสดาพระองค์ใหม่แต่นั่นต้องแลกกับการสูญเสียของผู้คนที่โง่เขลาและไม่มีคุณธรรมในประเทศไปถึงสามส่วนเสียก่อนตามข้อตกลงที่ได้ให้ไว้กับซาตานตอนนี้ผมมีหน้าที่แค่เฝ้าดูน้ำจำนวนมากที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพกับเขตปริมณฑลว่าซาตานกับราชหกหกหกจะทำกันแบบไหนจะเตือนอะไรและจะมีใครที่ตื่นรู้กันบ้างว่ากันว่าเป็นยุคที่เราจะต้องยอมทิ้งญาติพี่น้องเพื่อนสนิทรักใคร่หากเขาไม่เชื่อคำเตือนของเราเขาก็เป็นหนึ่งที่จะต้องอยู่ในกลุ่มไม่ได้ไปต่อก็เท่านั้นเองส่วนพวกมนุษย์แสงจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่รุนแรงขนาดไหนก็จะมีเหตุให้ถูกย้ายหรือได้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยทั้งหมดเหมือนเรื่องบังเอิญแต่ไม่ใช่การบังเอิญเพราะจะเป็นกลุ่มที่สภากาแล็กซี่ได้เลือกเอาไว้หมดแล้ว น้ำท่วมประเทศคราวนี้มีแต่คนชั่วที่ดีใจที่จะได้เงินงบประมาณก้อนใหญ่มาเข้ากระเป๋าของตนเองยิ่งท่วมมากเกิดภัยพิบัติมากก็จะยิ่งรวยยิ่งโกงกินกันมากก็เพราะมีคนชั่วแบบนี้มีเยอะมากจนล้นโลกเขาจึงต้องกำจัดทิ้งให้หมดไปจากโลก บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถสุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ